สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรขนมไข่หงส์มาแบ่งปันสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาเทใส่ในชามผสมค่ะ ก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปผสมกันก่อนค่ะ น้ำตาลทรายขาว พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดี เราก็จะมาใส่กะทิ น้ำเปล่า เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดแป้งค่ะ เราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะ ถ้าในระหว่างที่เรานวด ตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งเหลวเกินไปก็สามารถทยอยเติมแป้งลงไปผสมได้เช่นกันค่ะ พอนวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ก็จะนำถุงมาคลุมไว้ก่อนนะคะ เพื่อกันตัวแป้งแห้งค่ะ ในส่วนของตัวแป้งเราไม่ได้จำกัดเวลานะคะ เพราะว่าเราจะไปทำในส่วนของตัวไส้ก่อนค่ะ ในส่วนของตัวไส้วันนี้เราใช้เป็นถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนะคะ เราก็ได้แช่น้ำไว้ข้ามคืนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างให้น้ำใสดีเลยนะ ถั่วของเราจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างถั่วสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมานึ่งกันค่ะ เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำใบตองไปวางรองค่ะ หรือใครมีผ้าขาวบางก็สามารถใช้เป็นผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาด แล้วมาวางรองก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทถั่วของเราลงไปนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้กระจายถั่วออกแบบนี้นะคะ ถั่วของเราจะได้บางค่ะ เวลานึ่งถั่วของเราจะได้สุกง่าย พอเกลี่ยถั่วของเรากระจายตัวกันออกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนึ่งอยู่ที่ 20 นาทีด้วยไฟแรงค่ะ พอเรานึ่งถั่วครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปั่นกันนะ เราก็ได้ปั่นถั่วของเราละเอียดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาผัดไส้กันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่เป็นถั่วที่เราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ใส่เกลือ น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ จากนั้นใส่เป็นหัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องนะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ เราก็ได้ผัดไส้มาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวไส้ก็จะแห้งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นดูนะ ลักษณะตัวไส้ก็ปั้นง่ายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นรูปตัวแป้งนะคะ เราก็จะมาปั้นในส่วนของตัวไส้ก่อนค่ะ ก็จะชั่งน้ำหนักตัวไส้ให้ได้ 10 กรัมนะ ในส่วนของตัวไส้นะคะ ใครจะปั้นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ พอได้น้ำหนักตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลึงให้เป็นลักษณะก้อนกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็จะชั่งน้ำหนักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวไส้จะหมดค่ะ เราก็จะใช้น้ำหนักอยู่ที่ 10 กรัมนะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นตัวไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาปั้นในส่วนของตัวแป้งกันค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นแป้งแนะนำให้นวดก่อนนะ เพื่อให้แป้งได้คลายตัวค่ะ ส่วนน้ำหนักตัวแป้งเราใช้อยู่ที่ 20 กรัมนะคะ พอชั่งน้ำหนักได้ตามต้องการแล้วเราก็จะนำมาคลึงให้เป็นก้อนกลม แล้วก็แผ่แป้งให้เป็นแผ่นบางแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำตัวไส้วางไว้ตรงกลาง แล้วก็หุ้มตัวแป้งให้มิดนะคะ จากนั้นก็คลึงให้เป็นลักษณะก้อนกลมแบบนี้ค่ะ ในการคลึงแป้งไม่ต้องคลึงนานนะคะ เพราะจะทำให้แป้งแน่น เวลาเรานำไปทอดตัวแป้งจะแตกหรือว่าระเบิดได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำก้อนแป้งไปวางพักไว้ก่อนค่ะ ก็ให้โรยแป้งด้วยนะ ก้อนแป้งจะได้ไม่ติดภาชนะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำไปอีกจนกว่าแป้งของเราจะหมดนะ ส่วนน้ำหนักแป้งเราก็จะใช้อยู่ที่ 20 กรัมเหมือนเดิมนะคะ เพราะการที่เราทำแบบนี้จะต้องทำให้แป้งชิ้นเท่ากันนะ เวลานำไปทอดแป้งของเราจะได้สุกพร้อมกันค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีตาชั่งนะคะ ก็สามารถกะเอาได้ค่ะ แต่จะต้องให้ก้อนแป้งใกล้เคียงกันที่สุดนะ เพราะตอนที่เรานำไปทอด แป้งของเราจะได้สุกพร้อมกันค่ะ ส่วนคนที่ต้องการทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันปาล์มตาผึ้งนะคะ ใส่ใบเตย จากนั้นก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็รอไปจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมา พอเราตั้งน้ำมันมาได้สักพักนะคะ น้ำมันก็เริ่มร้อนดีแล้ว เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็ทยอยใส่ก้อนแป้งลงไปทอดค่ะ ย้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้เราปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งของเราแตกค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใช้ไฟแรงนะคะ ตัวแป้งจะแตกระเบิดเลยนะ พอใส่ก้อนแป้งลงไปเต็มกระทะแบบนี้แล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะตักใบเตยออกไปก่อนนะ ถ้าตัวแป้งไม่เซ็ตตัวอย่าคนกลับด้านเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ก้อนแป้งของเราแตกหรือว่าเละได้นะ พอทอดมาได้สักพักนะคะ ตัวแป้งเริ่มเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็จะมาคนกลับด้านเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ จะต้องทำอย่างเบามือ อย่าทำแรงเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งของเราเละหรือว่าแตกได้นะคะ เราก็ได้ทอดแป้งต่อมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าก้อนแป้งของเรานะเริ่มเซ็ตตัวดี เราก็จะมาแกะแยกชิ้นแป้งออกจากกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ จะต้องให้ชิ้นแป้งหลุดออกจากกันค่ะ เวลาแกะแยกก็ทำอย่างเบามือนะ เดี๋ยวก้อนแป้งของเราจะแตกได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในขั้นตอนการใช้ไฟจะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ให้เราใจเย็นๆในการทอดนะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้ก้อนแป้งของเราแตกแล้วก็ระเบิดได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกตัวแป้งหลุดออกจากกันดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดกลับไปกลับมาจนกว่าแป้งของเราจะสุกเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งมาจนสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถทอดต่อไปได้เลยนะ ส่วนของเราก็จะเอาสีประมาณนี้ก็สวยกำลังดีค่ะ จากนั้นเราก็จะตักตัวแป้งของเราขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พอตักตัวแป้งออกไปหมดแล้ว เราก็จะทยอยใส่ตัวแป้งลงไปทอดรอบใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งของเราจะหมดค่ะ พอเราทอดแป้งจนหมดแล้ว เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำตาลสำหรับฉาบขนมกันค่ะ ก็ให้เราตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่า เกลือ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟ ก็ใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็ผัดไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะมีฟองอากาศขึ้นมาค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีทำให้ตัวแป้งของเราหอมอร่อยนะคะ ก็จะใส่เป็นเนยเค็มลงไปด้วยค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอมนะ ส่วนคนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พอเราผัดมาจนน้ำตาลขึ้นฟองอากาศแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวแป้งลงไปผัดรวมกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ ผัดไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะข้นหนืดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดน้ำตาลมาจนเริ่มเหนียวหนืดแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นก็อาศัยความร้อนจากกระทะ ผัดไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะตกทรายหรือว่าตกผลึกนะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดมาจนน้ำตาลตกทรายตกผลึกแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมไข่หงส์ค่ะ ตัวแป้งของเราก็จะมีความกรอบนิดๆนะคะ แล้วก็มีความเหนียวนุ่มแบบนี้ค่ะ ตัวไส้ก็พอดีกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ขนมไข่หงส์ของเราก็อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่ม และตัวไส้ก็หวานกำลังดีค่ะ เคี้ยวรวมกันกับน้ำตาลเคลือบด้านนอกนะคะ ก็อร่อยหวานกำลังดีเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ